เบื้องหลังนะครับของความสนุกสนานที่คอนเสิร์ตหนึ่งวัยรุ่นต่างๆ รอคอยทุกๆท้ายปีก็คือ Big Mountain Music Festival นะฮะ แล้วก็ยังมีเรื่องของวงการเพลงที่อย่างผมบอกแล้วในช่วงที่แล้วนะฮะว่าหลายๆคนเนี่ยที่ตอนนี้เป็นไอดอลของคุณผู้คุณผู้ชม คุณผู้ฟังต่างๆ เรื่องของเพลงเนี่ยฮะบอดี้สแลมเอ่ยหรือว่าค่ายอื่นเอ่ยนะฮะก็มีคนคนหนึ่งที่เขาอยู่เบื้องหลังมาตลอดเลยนะฮะก็คือป๋าเต็ดยุทธนานั่นเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงนะฮะคุณผู้ชมสามารถหาอ่านได้ในหนังสือที่มีชื่อว่า Make Love ทำรัก แต่ว่าในช่วงนี้ Pop Issue ครับ เราจะคุยเขาแบบ Exclusive เลยนะฮะ เรื่องราวเป็นยังไงบ้าง ต้องต้อนรับป๋าเต็ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะจะบอกว่า
ต้อนรับนะครับ
make love นะฮะทำรักนี่ตรงกับเรื่องราวที่
อืม ตรงไหมฮะ
อยู่ในหนังสือเลยถูกไหมฮะ
ชื่อเนี่ยดู
ใช่
ดูล่อแหลมเบาๆ นะฮะ
ความจริงแล้วชื่อมันมาที่มามันมาจาก หน้านี้ครับ คือมันเป็น คล้ายๆเป็นหลักยึดในการทำงานของผมนะฮะ
ครับ
อ่า
ว่าเราต้องเลือกทำในสิ่งที่เรารักครับ
อืม
แล้วก็การที่เราทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยต่อให้เราล้มเหลว
ครับ
เราก็ล้มอยู่ท่ามกลางสิ่งที่เรารัก ดังนั้นเนี่ยมันมันไม่มีอะไรจะเสียเลยครับถ้าทำในสิ่งที่เรารัก
อืม ครับ
แล้วเนื่องจากหนังสือเล่มนี้มันก็เป็นการรวบรวมประสบการณ์การทำงานของผมนะฮะ
ครับผม
อืม
ตั้งแต่ยุค Hot Wave มาทำ
Hot Wave
โอ้
Fat Radio ทำ Fat
อ่า
อ่า
Festival
ครับ
มาทำ Big Mountain
อืม
อืม
มาทำคอนเสิร์ตต่างๆนะฮะ Paradox Body Slam เนี่ย
ครับ
ครับ
เอ่อมันก็คือการทำงานในสิ่งที่ผมรักมาโดยตลอดแล้วก็ตลอด
ครับ
ในทุกๆงานเนี่ยฮะ
ครับ
เอ่อมันมีปัญหามันมีอุปสรรคมันมี อะไรเยอะแยะไปหมดที่เกิดขึ้นแล้วเราก็เลยบันทึกมันเอาไว้
ครับ อืม
มันก็เลยเหมือนกับการเล่าเอ่อเล่าเรื่องของการทำงานที่ผมรักมาตลอดชีวิต
อืม อืมนะฮะ
คืออย่างนี้ผมเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างจะได้สัมผัสแทบจะทุกสิ่งที่ป๋าเต็ดเคยได้ทำมาเลย
เออ ครับ
ครับ
นะก็เลยอยากจะถามว่าคือตลอดหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไหมเพราะอย่างถ้าถามผมถามว่าเอ่อ Fat Fest
ครับ อืม
อืม
กับ Big Mountain เนี่ย
ครับ
อืม
คนละเรื่องนะ
ฮะ โอ้โหมันมันก็อาจจะเป็นเพราะว่า Fat Fest มันเป็นงานที่ คิด ไว้ในยุคสมัยที่บริบทสังคมมันเป็นแบบหนึ่ง
ครับผม
อ่า
ยุคนั้นมันยังไม่มี Facebook มันยังไม่มี YouTube นะฮะ
อ่าใช่
อืม
คนที่ชอบฟังเพลงโดยเฉพาะเพลงแนวอินดี้เพลงที่มันไม่ได้วางขายกันเยอะแยะทั่วไปเนี่ยเขาก็ต้องไปงานที่ไปงาน
ครับผม อันนี้แหละใช่
Fat Fest เพื่อไปดูศิลปินที่เขาชื่นชอบ
ครับ
ครับ
เพราะว่าวงเหล่านี้ก็ไม่ได้ค่อยแสดงตามที่ต่างๆนะฮะแล้ว
อ่าฮะ เออไม่ค่อยได้มีโอกาส
อืม
ถ้าเกิดอยากจะซื้อซีดี
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ในยุคนั้นยังซื้อซีดีกันอยู่เนี่ยนะฮะเขาก็ต้องไปซื้อในงาน
ใช่ใช่
Fat Fest เพราะว่าแผ่นของศิลปินเหล่านี้
จริง
เออ
ก็ไม่ได้วางทั่วไป
ครับ
เออ
ดังนั้นเนี่ย Fat Fest มันเลยมันเลยจำเป็นต้องเป็นงานลักษณะแบบนั้น
อืมอืม
แล้วมันก็ส่งอิทธิพลนะให้วัยรุ่นในยุคนั้นเนี่ยยุคสมัยของ
จำได้จำได้ฮะ
Fat Radio เนี่ยเพลงอินดี้เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องติดตาม
ครับ ยุคนั้นมันเป็นยุคเริ่มต้นนะฮะในการที่ วงการเพลงป๊อปมันเปลี่ยนไปนะฮะจากคำว่าเพลงป๊อปที่เราจะคุ้นเคยกับลักษณะดนตรีแบบหนึ่ง
ครับ อืมใช่ อะฮะ
อืม
แต่ว่าพอคนรุ่นใหม่ที่เขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาเริ่มมีทางเลือกมากขึ้นเขาเขาเริ่มได้ฟังเพลงจากต่างประเทศที่ที่
ครับ อืม
อือฮึ
มันมีแนวทางยุคนั้นมันเป็นยุค
หลากหลายมากขึ้น
ยุคกระแสอินดี้ฮะที่มันมันเริ่มจากทั้งอังกฤษและอเมริกา
Indie จริงๆ ช่วงนั้น อืม
เขาก็อยากทำเพลงในลักษณะที่แตกต่างออกไปบ้างแล้วก็มันยังไม่มีคนเปิดนะฮะรายการวิทยุยุคนั้นยังไม่เปิดเพลงเหล่านั้น
ครับ อะฮะ
แล้วเมื่อเอิญ
อืม
Fat Radio เปิด
อืม
ครับ
ก็เลยทำให้ผู้คนได้รู้จักเพลงเหล่านั้นมากขึ้นแล้วก็
ครับผม
นี่แหละ
นะฮะ ถ้าเกิดเรามาถึงหนังสือ Make Love อันนี้เนี่ย
อืม
ถือว่าเป็น Pocket Book เต็มเล่มแรกเลยใช่ไหมฮะ
ที่เขียนใหม่ทั้งหมดครับเป็นเป็นเล่มแรกครับ
เขียนใหม่ทั้งหมดเลยอืม นะฮะ ถ่ายทอดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ย อย่างที่น้องวีกับป๋าเต็ดได้คุยไปนะครับ
ครับ
นะฮะ ประสบการณ์ต่างๆ ปัญหาอุปสรรคนะฮะ
อืม ใช
ใน่แต่ละยุคแต่ละสมัย แต่ละกิจกรรมนะฮะที่ได้ทำมาเนี่ย
อะฮะ
แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราติดตามข่าวกันอยู่เนี่ยมันมีปัญหามีต่างๆ
ครับ
อย่างแน่นอนนะฮะ
ครับ
แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าคลี่คลายปมปัญหาต่างๆได้ด้วย
คือถ่ายทอดเรื่องราวต่าง ๆ ออกมา
อืม นะฮะ
คือตอนที่เราทำงานคือผมเป็นคนตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเนี่ยไม่ไม่
ครับ
ครับ
ค่อยตั้งใจเรียนเป็นคนที่
อืม
จะท่องจำทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยได้นะฮะ
ครับ
ฮะ
ทั้งที่ความจริงหลายอย่างเนี่ยเขาก็สอนไว้นะฮะแต่ว่าเราไม่จำคราวนี้
อืม
อืม
เวลาเรามาทำงานถึงแม้ว่างานที่ทำมันจะซ้ำๆกันนะฮะทำ
ครับ
ครับ
คอนเสิร์ตแล้วก็เปลี่ยนไปทำอีกคอนเสิร์ตหนึ่งเนี่ย
เออ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ไม่ค่อยสนใจเรื่องทฤษฎีแล้วเราไม่ชอบค้นหาสูตรเฉพาะนะฮะ
ครับ อือฮึ
นั้นในการทำงานแต่ละครั้งมันเราเราก็เลยสนุกกับการที่เรามองมันเป็นปัญหาใหม่เสมอ
อืม เหมือนเหมือน
อืม
หาวิธีแก้ไขใหม่ๆ
เราเริ่มต้นใหม่ทุก ๆครั้งใช่ไหมครับ?
เออเราต้องนับหนึ่งใหม่เรื่อยๆ
ใช่ ดังนั้นเนี่ยในแต่ละครั้งที่ทำมันเลยมีรายละเอียดไม่เหมือนกัน
อือฮึ ครับ ครับ
อืม
ตอนคิดทำ Fat Festival เนี่ยที่มามันก็อย่างหนึ่ง
ครับ
อืม
สภาพแวดล้อมมันเป็นแบบหนึ่งเราจึงต้องคิดแบบนี้แก้ปัญหาแบบนี้
ครับ
อืม
พอตอนทำ Big Mountain
ครับ
อืม
สภาพแวดล้อมเปลี่ยน
เปลี่ยน
นะฮะ
อืม
เลย
ทุกวันนี้
อืม
คนละยุคด้วย
คน ไม่ซื้อซีดีดู YouTube
อะฮะ
เออ
ศิลปินมีโชว์กันอยู่เยอะแยะเข้าผับทุกคืนมีศิลปินมาเล่นอะไรอย่าง
อะฮะ
ครับ
เงี้ยนะฮะถ้างั้นเราถ้าเราจะจัด
ใช่
Music Fest ตอนนี้เราเราจะจัดอย่างไรดังนั้นเนี่ย
อ๋
อืม
มันก็เลยทำให้ในแต่ละบทแต่ละตอนเนี่ยถ้าเปิดดูในสารบัญก็จะเห็นได้ว่ามันแทบจะเป็นรายชื่องานที่ผมทำมา
อ ครับ อืม
ซึ่งในแต่ละบทในแต่ละงานที่ทำมามันก็คือมันให้บทเรียนใหม่
เออ อืม
ให้วิธีคิดใหม่กับเรา
ครับ
อืม
เสมอ
คือจริงๆ ถ้าพูดตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะนึกว่าหนังสือเล่มนี้คือ
อืม
portfolio ของป๋าเต็ด
ทำไม
แต่ไม่ใช่
เออ
นะเพราะข้างในเนี่ยมันบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ
ไกลๆไกลๆครับ
เอาไว้มากมายนะ
ใช่ครับ
เรื่องราวที่คุณเนี่ยเคยติดตามไม่ว่า
อืม
ครับ
จะเป็น Body Slam หรือว่า Paradox นะฮะ
ครับ หรือแม้กระทั่งเกิดเป็น
ครับ
น่าจะเป็นยุคผมนะฮะช่วงนั้นเนี่ย
เออ
Hot Wave เนี่ยแรก ๆ เลย
อืม
Hot Wave นี่คือ Hot Wave Music Festival ป่ะฮะ
นะฮะแรก ๆเลย
เอ่อ
Hot Wave Music Award
ทั้งทั้งตัวคลื่น
Award ใช่ไหม
Hot Wave Hot
ครับ
ขึ้นด้วย
Wave Music Award แล้วก็
อืม
ตัว Music Fest ครั้งแรกที่ทำตอนนั้นชื่อ Hot Wave Rock Marathon
อ๋อ
ครับ
อืม
ใช่ ๆ นะ ตอนนั้นเราติดตามอยู่
ฮะ
ครับผม
เราก็ขากระโดดเหมือนกันนะจ๊ะ
งั้นผมขอถามนิดนึงได้ไหมครับป๋าเต็ดว่า
<chuckles>
ครับ
ทำไมไอ้เรื่องโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันถึงเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในยุคยุคหนึ่ง
ฮะ
แล้วพอเปลี่ยนยุคปุ๊บมันหายไป
ก็อย่างที่บอกฮะเมื่อสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเหมือนเหมือนอย่าง
เออ
อืม
เงี้ยฮะสมมติอย่าง Fat Fest เนี่ยถ้าจัดวันเนี้ยแล้วเราบอกว่ามาซื้อซีดีกันนะมาพบศิลปินที่คุณไม่ค่อยได้เจอ้กันก็ไม่จริงอีกอะเพราะว่า
ครับ อ๋อมันก็ไม่ได
<chuckles> เออ
เออ
ศิลปินเหล่านี้คุณก็ search YouTube ปั๊บคุณก็เห็นหมดเลย
ครับ
อ๋
คุณ
เออใช่ครับ
บางทีคุณรู้มากกว่าดีเจที่จัดรายการอยู่ด้วยซ้ำไปเพราะว่า
อ อืม
อืม
คุณคุณคุณหาฟังคุณหาเสพได้ค่อนข้างง่าย
ครับ
ซีดีคุณก็ไม่ซื้อเพราะว่าคุณดู
ครับ อืม
YouTube อยู่แล้วคุณก็มีวิธีพลิกแพลงนิดหน่อยคุณก็ดูดเพลงเก็บไว้ในเครื่องได้อีกอะ
เออ
<chuckles>
นะ
แล้ว
เออ
ครับ
คุณจะมา Fat Fest ทำไมถ้าเกิดถ้า
ครับ
Fat Fest ยังจัดแบบเดิมนะฮะดังนั้น
ครับ
อือฮึ
เนี่ยมันก็เลยทำให้ในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันเหมือนกับโจทย์มันเปลี่ยนไปฮะสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานไป
อืม อ๋อก็มีพรอเจกต์ใหม่
อืมนะครับ
ๆ ขึ้นมา
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็หนังสือทำรักเล่มนี้นะครับ Pocket Book เล่มนี้เนี่ยเปิดตัวกันไปแล้วนะครับนะฮะ
อืม
ครั้งแรกเลยที่ เอ่อ งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะฮะ โดยแพรวสำนักพิมพ์นะครับคุณผู้ชมครับ วันนั้นก็เรียกว่าได้รับการตอบรับจากบรรดาแฟนคลับนะฮะ
อ๋อน้าเน็กเหรอครับดำเนิน
ใช่ครับ
นั่นเอง
รายการนะครับ
เออนะฮะ
<laughs>
เรียกว่าหลาย ๆ ท่านได้ไปติดตามกันนะครับ
ครับ
มีคนได้อ่านเพื่อนฝูงเป็นยังไงบ้างครับป๋าเต็ดครับ
ก็หลายคนก็คิดกันต่างๆไปนะฮะ
ครับ
คือคือส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมเขียนหนังสือเล่มนี้เพราะว่าตอนที่ผมเรียนหนังสือเนี่ยมันไม่มีวิชาสอนทำคอนเสิร์ตหนังสือเล่มนี้มันค่อน
ครับ
เออ
อืม
ข้างเน้นไปที่เรื่องการทำอีเวนต์นะฮะคือผมจะพยายาม
ครับ
อ๋อ
เน้นไปที่งานอีเวนต์ที่ผมทำมาดังนั้นเนี่ย
อืม
มันก็เลยเหมือนกับเป็นเกือบเกือบจะเป็นตำราทำอีเวนต์เล็กๆอะนะฮะ
เออ
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นคือมันมันจะบอกว่า ถ้าคุณจะต้องมาทำอีเวนต์ถ้าคุณจะต้องมาทำคอนเสิร์ตหรือทำงานในแบบที่ผมทำเนี่ยคุณจะเจออะไรบ้างคุณจะเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วคนที่อ่านเนี่ย
ครับ อื ม ครับ
ก็จะมีทั้งคนที่เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าโหหนูอ่านแล้วหนูอยากอยากมาทำงานอย่างนี้เลยอะรู้สึกว่านี่คือ
เออ
อืม
สิ่งที่เราชอบหรือบางคนก็อาจจะบอกว่าโอเคพออ่านแล้วรู้แล้วแหละว่าไม่อยากทำอีเวนต์ละถ้ามัน
อืม ครับ
เออ
เป็นอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะใช่ตัวเรา
<chuckles> เออ อะฮะ
ซึ่งซึ่งนั่นคือวัตถุประสงค์เลยฮะคือเราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าเรารักอะไรแ
อืม ๆ
อืม
ล้วเราจงเลือกที่จะทำในสิ่งที่เรารักคือ
ครับ
มันไม่จำเป็นว่าจะต้องทำสมมุติบางทีเรามีไอดอลของเราเช่นสมมุติว่าสมมติผมชอบสตีฟ
ครับผม
จ็อบส์มากเนี่ย
อะฮะ
อะฮะ
สตีฟ จ็อบส์เป็นไอดอลของผมเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าถ้าผมชอบสตีฟ จ็อบส์แล้วผมจะต้องลุกขึ้นมาตั้งบริษัททำมือถือหรือทำคอมพิวเตอร์
เออ
เออ
ขายไง
อ๋อ
ไม่ใช่ไปย่ำตามรอยเท้าเขา
เออ
คือเราเราต้องพยายามแกะรหัสให้ได้ว่าอะไรทำให้สตีฟ จ็อบส์ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ อือฮึ
เออ
ซึ่งไอ้ไอ้สิ่งนั้นมันอาจจะเอาไปใช้กับงานที่เราทำอยู่ก็ได้แล้วแล้วโดยเฉพาะ
อืม
เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรได้ดี
ครับ
อืม
นะฮะเราเราเราทำคอมพิวเตอร์ไม่เก่งเท่าสตีฟ จ็อบส์อะ
ครับ
เออ ๆๆ
แต่เราทำคอนเสิร์ตได้เนี่ยแต่ว่ามันมีวิธีคิดอะไรของสตีฟ
อืม
จ็อบส์ที่ที่ทำให้เขาเป็นืเช่นนั้นเราเราแกะรหัสมาดังนั้นไอ้หนังสือเล่มนี้มันก็จะเป็นแบบนั้น
อ ม เยี่ยมเลย
นี่ไงเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับนี่ไง
ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากจะทำอิเวนต์
ครับเออ
ไม่ได้อยากจะทำเรื่องของเพลง
ฮะ
ไม่ได้อยากจะอยู่สายวิทยุ
เออ
ครับ
คุณจะทำงานของคุณแต่คุณอ่านเล่มนี้เนี่ย
ครับ อืม
บางทีเนี่ยคุณอาจจะได้แนวคิดใหม่ ๆ หรือว่า innovative innovation ต่าง ๆ
อืม
ฮะ
ความครีเอทิฟของป๋าเต็ดเนี่ยอาจจะไปช่วยคุณได้เรื่องของการทำงาน
ถูกต้องนะครับ แล้วจะบอกว่าการขึ้นต้นเรื่องในทุก ๆ ครั้งอะนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ผ่านตัวอักษร นั่นก็คือ คำว่าผมทำในสิ่งที่ผมรัก
เออ
นะฮะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องค้นหาตัวเองนะฮะ แล้วก็มันจะได้ประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้และแน่นอนว่าก่อนที่เราจะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
คุยกันต่อ มอบให้คุณผู้ชมด้วยก่อนนะฮะ
อ่า เรามีมาแจกนะฮะทั้งหมดห้า
อืม
เล่มด้วยกันครับผมง่ายๆเลย
ครับ
ไม่มีอะไรมากนะ เรามีลายเซ็นให้ด้วย
นี่
ลายเซ็นของพี่ก๊อปปี้นะฮะ
ไม่เอาเอาไปทำอะไรแล้วครับ
ล้อเล่นนะลายเซ็นป๋าเต็ด ยุทธนานั่นเองครับผม
ฮะเออ
หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าอะไร
อืม โอ้ตายแล้วนะ
โอ้ยากจัง
ง่ายมากศูนย์
ครับผม ฮะ
เก้า สอง สอง สี่ หก ห้า โอ้ยขออภัย ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก ห้า หก เก้า เจ็ด นะครับผมทั้งหมดห้า
อืม
เล่ม ห้าโชคดีเท่านั้นนะฮะ ก็ไม่ต้องไปซื้อ
นี่
รอรับได้เลย
ใช่แล้วนะครับเซ็นแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับนะฮะ
นะฮะ แต่ถ้าใครไม่ไม่สามารถ
เออไม่ทันไม่ทัน
ไม่ได้อยู่ในห้าเล่มนี้ ไม่ทัน ไม่ทันจริงๆโทรศัพท์โทรศัพท์ไม่อยู่ใกล้ตัวอะไรแบบนี้หาซื้อได้
ครับ อ่ะ ได้เลยนะที่ร้านนายอินนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะจากแพรวสำนักพิมพ์นะครับ
ครับ
อ่านเล่มนี้จบ
อืม
เป็นยังไงได้อะไรบ้างฮะ
ผมว่า คือประสบการณ์การทำงาน สามสิบ ปีอะฮะแล้วแล้วผมเล่าตั้งแต่งานแรกจนถึงงานล่าสุดเนี่ย
ครับ
มันจะได้เห็น วิธีแก้ปัญหาจะได้เห็นแนวคิดของของผมตั้งแต่วัย ยี่สิบ ต้นๆ จนถึงจนถึงวันนี้
อืม ครับ
ซึ่งซึ่งมัน ความโง่ไม่เท่ากันนะฮะ
อืม
จากโง่มากแล้วก็อาจจะโง่น้อยลงมาเรื่อยๆแต่ก็ยังโง่อยู่มันมันมีเรื่องต้องต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา
ครับ อืมฮึอือฮึ
ผมว่ามันคงจะมีสักสักปัญหาหนึ่งมั้งหรือสัก สักอะไรสักอย่างหนึ่งมั้งที่ที่มันอาจจะตรงกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่แล้วมันอาจจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริง
อืม นี่แหละนะฮะ
หมายความว่าไม่ว่าคุณจะผ่านงานมากี่งาน
อืม
ได้ประสบการณ์มามากน้อยแค่ไหน
ครับ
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 สุดท้ายเนี่ยทำงานอีกงานต่อมา เราก็ยังจะเจอปัญหาอยู่ดีใช่ไหมครับป๋าเต็ด
ฮะ คือสตีฟ จ็อบส์เคยบอกเอาไว้นะซึ่งผมชอบคำนี้ของสตีฟ จ็อบส์มากคือเขาบอกว่า stay foolish stay hungry นะฮะ
อืม
เราต้อง เชื่อเสมอว่า เรายังโง่อยู่
อ่าฮะ
เรายังหิวอยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังที่เรารู้สึกว่าเราฉลาดแล้วว่าเราจะไม่มีความพยายาม
อืม ครับ อืม
ไม่ขวนขวาย
ที่จะขวนขวาย
อืม
เราจะไม่รู้สึกอยากจะฉลาดขึ้น
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราอิ่มแล้วเราก็จะไม่พยายามที่จะหาอะไรมากิน
ครับ เออจริง
อืมนี่แหละ
ดังนั้นเนี่ย มันจึงมนุษย์เรายังโง่อยู่เสมอครับมีเรื่องให้ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเสมอ
ทุกๆวันเกิดการเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะฮะคุณผู้ชมครับนะครับและแน่นอนว่าสามารถติดตามได้นะฮะทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะทาง
นี่ ครับ
Facebook เดี๋ยวขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยนะฮะนี่มาแล้วนะครับนะฮะก็สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากหนังสือแล้วนะฮะสิ่งที่เราคุยกันมาเยอะแยะเลย
ครับ
มีโปรเจกต์อะไรที่จะมอบให้กับพวกเรา
ต่อจากนี้
คนไทยอีกไหมฮะ
มีอีกไหมฮะ
เร็วๆนี้ที่สุดก็คงเป็นคอนเสิร์ต
ฮะ
Body Slam สิบสาม
อ
ก็เป็น
อ่านี่แหละ
ืม
คอนเสิร์ตสิบสาม ปี Body Slam
ครับ
อืม
เดี๋ยววันที่ สามสิบ เนี้ยเริ่มขายบัตรวันแรกนะฮะแล้วก็การแสดงมันเกิดขึ้นวันที่
ครับ อืม
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานี
ครับผม โอ้โห
พอจะเกริ่นได้ไหมฮะว่ามีอะไรรออยู่บ้าง
เอ่อ มันจะเป็นคอนเสิร์ตแบบที่แฟนบอดี้สแลมไม่ได้เห็นนานแล้วอะครับคือคือถ้าเกิดใคร
โอ
ยั
้
ไปดู
งมี
บอดี้
ยังมีอีกเหรอฮะนึกภาพไม่ออก
เออยังมีอีกที่ยังไม่เห็นเหรอฮะ
ใครไปดูบอดี้สแลมยุคหลังจะรู้ว่าเขาจะเล่นเพลงใหม่เยอะเขาจะเล่นเพลงเก่าน้อยจะมีเพลงที่คุณคิดถึงมากมายที่คุณคิดว่าบอดี้สแลมคงจะไม่คิดจะเล่นอีกแล้วในชีวิตนี้อะไรเงี้ยแต่นี่
ใช่ อ๋อ
โอ้ขนลุกขนลุก
เนื่องจากว่ามันเป็นการฉลอง สิบสาม ปีบอดี้สแลมดังนั้นเพลงที่เลือกมาก็จะเป็นเพลงที่ทุกคนคิดถึง
ฮะ อืม
หรือ
แขกรับเชิญที่มา
อาจจะมาตั้งแต่สมัยเพลงเพลงวงละอ่อนอะ
อ่าก็ต้องไปดูกันก็ต้องไปดูกันนะฮะ
ต้องไปดูนะฮะเอาล่ะนะฮะใครที่เป็นแฟนๆนะฮะของ Bodyslam หรือว่าติดตามการจัดงานนะฮะการครีเอทีฟดีๆนะฮะของป๋าเต็ดอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นติดตามกันได้กับเอ่อสิบสาม
ครับ
ปี Bodyslam นะฮะใส่อย่างเต็มที่เหมือนกัน
ครับ อืม
ครับ
นะฮะไม่ยั้งเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นฝากด้วยแล้วกันแล้วก็หนังสือนะฮะหยุดการโทรก่อนนะครับเพราะเต็มแล้วเรียบร้อย
ครับผมตอนนี้ หมดแล้ว ห้าเล่ม
ครับผม
โอ้เร็วอย่างนั้นเลยเหรอครับ
นะฮะคุณผู้ชมก็
หมดไปแล้วครับ
อุดหนุนเพิ่มเติมกันได้นะฮะ กับเอ่อร้านอาอินนะฮะ
ครับผม
กับหนังสือเรื่องนี้ครับ Make,Love ทำรักจากป๋าเต็ด ยุทธนานะครับ
ใช่แล้วนะครับสุดท้ายมีอะไรสั้นๆไหมฮะ
ครับก็ เอ่ออยากจะบอกว่าไม่มีใครรู้จักตัวเราเองได้ดีเท่ากับตัวเราเองนะฮะเราต้องค้นให้เจอว่าในที่สุดแล้วสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เรารักนั้นคืออะไรแล้วก็มุ่งมั่นฮะทำมันออกมาให้ดีที่สุดที่สำคัญก็คือ ต่อให้เราทำแล้วมันล้มเหลวเราก็ไม่มีอะไรจะเสียฮะเพราะว่าไอ้ที่มันอยู่รอบๆตัวเราก็รู้แล้วแต่เป็นสิ่งที่เรารักทั้งนั้นครับ
อืมนะฮะวันนี้เราเขาเรียกว่าต้องบอกว่าเป็นการพูดคุยที่ได้อะไรหลายๆอย่างนอกจากหนังสือ่นะฮะนี่คือประสบการณ์จริงๆที่ต้องบอกว่าพอเราฟังปุ๊บเราก็ต้องเอาไปฉุกคิดเหมือนสอนไกลๆแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณทำด้วยความรักนะฮะมันจะเจอปัญหามันจะเจออุปสรรคมันก็จะไปเจอความสำเร็จอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะกับป๋าเต็ด
อืม ใช อืม ครับ
ยุทธนาบุญอ้อมนะฮะขอบคุณครับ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 วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่ติดตามชมรายการนะครับ
ขอบพระคุณนะครับ เสื้อผ้าพิธีกรวันนี้ขอบคุณโนติก้าด้วยครับ
กลับมาเจอเจอกันได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงทาง AMARINTV เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบสี่นะครับวันนี้ผมก๊อปปี้ณัฐกรน้องวีวีโรจน์แขกรับเชิญพิเศษของเราป๋าเต็ด ยุทธนาบุญอ้อมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ